ค่ะคุณผู้ชมที่รักคะก่อนเบรกเราได้นำเสนอเรื่องราวของสารอาหารดูแลไตตามหัวข้อของเรานะคะดูแลไตแบบศาสตร์ชะลอวัยมีงานวิจัยที่ให้ประโยชน์กับไตอย่างมากคือโคคิวเทนและตัวแมกนีเซียมดีไรโบสแต่เรายังมีอีกค่ะเรามีสูตรกรดอะมิโน เขาเรียกว่า ornithine arginine mix ก็สำหรับบำรุงตับไตปอดแต่ให้ดร.ยุ้ยขยายความดีกว่าค่ะ
สูตรเนี้ยค่ะตอนที่เราทำขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยเอาง่ายๆก็คือเราเอาเภสัชตำรับของยุโรปค่ะ European Pharmacopoeia มาเพราะว่าที่ไทยทำเนี่ยมีกลุ่มคนไข้อยู่จำนวนมากที่เหมือนกับมีภาวะการทำงานของไตบกพร่อง European Pharmacopoeia มีงานวิจัยที่ดีมาก ในเรื่องของการพัฒนากรดอะมิโนขึ้นมาเป็นสูตร อาร์จินีน ออร์นิทีน แล้วก็กลูตามีน แต่ตั้งอย่างนี้มันยาวไงเราก็เลยเป็น ornithine arginine mix เรานำมาจาก เภสัชตำรับที่ยุโรปที่เขาใช้รักษาผู้ป่วยตับและไตวายระยะสุดท้าย ที่เขามีการคำนวณค่าของเสียที่ออกจากตับไตอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ให้หนูทดลองกินแล้วให้อาสาสมัครกินอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ช่วยกันได้ดี มากๆเลยนะคะแต่ทีนี้พี่อยากถามว่า
ค่ะ
L-arginine นะคะเลยอยากถามว่ามันมีงานวิจัยอะไรบ้างคะที่ว่า L-arginine เกี่ยวข้องแล้วก็ดูแลเรื่องไตได้
งานวิจัยของ L-arginine ในเรื่องไตเนี่ยก็มีการให้ L-arginine ในหนูทดลองค่ะที่ถูกทำให้ไตวายเขาพบว่าเวลาเราให้ L-arginine ไปเนี่ย ทำให้อัตราการกรองผ่านไตของหนูดีขึ้นแล้วก็มีเลือดเนี่ยไหลเวียนไปเลี้ยงหน่วยไตมากขึ้นนอกจากนี้ L-arginine มีงานวิจัยลดความดันโลหิตค่ะเพราะว่ามันเป็นสารตั้งต้นในการผลิตไนตริกออกไซด์ปกติแล้วเนี่ยความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นผลข้างเคียงของภาวะไตเสื่อมคือพอคนไข้ไตเสื่อมเนี่ยก็จะมีความดันโลหิตสูงตามมาเพราะว่าไตอ่ะขับน้ำได้ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ผลข้างเคียงของภาวะไตวายก็ตามมาด้วยความดันโลหิตสูง L-arginine ยังมีงานวิจัยไปยับยั้งการเกิดสารที่ชื่อ AGE ค่ะซึ่ง เป็นสารที่ทำให้หลอดเลือดอักเสบ ยูว่าสูตรนี้ก็เลยเป็นสูตรที่ดีมากๆยิ่งมานั่งอ่านงานวิจัยแต่ละตัวที่มีต่อไตอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราชอบเงี้ย
นะคะโอ้โหหลายๆอย่างที่เรามองไม่เห็นอยู่ข้างในเนี่ยนะคะมันมีการก่อสารใหม่ขึ้นมาเป็นสารอักเสบอีกนะคะเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าชื่อ
ใช่
AGE นะคะ
ค่ะ
คือสาร
AGE เกิดที่ไหนหลอดเลือดพังที่นั่น L-arginine ไปยับยั้งการสร้าง AGE เลย
นี่ไงคะเราถึงจะได้ยินดร.ยุ้ยแนะนำตัว
ค่ะใช่
สาร L-arginine บ่อยๆนะคะแต่ว่าคุณยุ้ยช่วยสรุปประโยชน์จากงานวิจัยสูตร ornithine arginine mix อันนี้พี่ มานี่มันคือเนี่ยมันสำคัญจริงๆตัวนี้นะคะนี่คุณผู้ชม Ornithine Arginine Mix ค่ะ
มันอร่อยมากเลยนะเป็นรสส้มค่ะไม่มีน้ำตาล
ค่ะ ตัวนี้สรรพคุณเขาเหลือเกินค่ะคือจริงๆเดี๋ยวมันยังมีเรื่องของเรื่องการดื่มด้วย <laughs> เรื่องการดื่มจริงๆนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่มีประโยชน์มากมายขนาดนี้และมีสาร อาหารเต็มไปหมดขนาดนี้อร่อยมากค่ะตัว Ornithine Arginine Mix ตัวนี้ค่ะ คือสรรพคุณเนี่ยยังมีเลยเถิดไปถึงเรื่องดื่
ก็เดี๋ยวยุ้ย
มก่อนดื่มแอลกอฮอล์
ใช่ยุ้ยสรุปงานวิจัยให้พี่เปิ้ลฟังดีกว่า
<laughs> ได้ ค่ะค่ะ
สูตรนี้จริงๆมันคือตับไตปอดอย่างที่บอกค่ะตอนที่เราได้รับการติดต่อเราก็เสนองานวิจัยทั้งหมดแหละทั้งตับทั้งไตทั้งปอดเขาก็เลือกตับเนาะ
ตับไตปอดค่ะ
คราวนี้เนี่ยทั้งตับไตปอดเนี่ยมันเป็น3อวัยวะหลักในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกายค่ะ อะไรที่ละลายน้ำได้ก็ไปทางไตอะไรละลายน้ำไม่ได้ก็ถูกน้ำดีกวาดไปกับอุจจาระเนาะ แล้วการหายใจออกค่ะก็เป็นการขับพิษปอด คราวนี้เนี่ยเนื่องจากอาร์จินินช่วยขยายหลอดเลือดอาร์จินินเองมีงานวิจัยซ่อมปอดค่ะลดผังผืดที่เกาะปอดออนิทีนเนี่ยมีงานวิจัยในเรื่องของตับและอย่างที่พี่เปิ้ลบอกค่ะดื่มก่อนดื่ม ออนิทีนมีงานวิจัยเรื่องของการป้องกันการเมาค้างค่ะแล้วซ่อมตับที่เสียหายจากสาเหตุต่างๆอย่างที่บอกว่าสูตรนี้เราเอามาจาก เภสัชตำรับที่ยุโรปที่เรียกว่า European Pharmacopoeia ที่มาใช้ในคนไข้ตับและไตวายระยะสุดท้ายพี่เปิ้ล
ค่ะพี่ขออนุญาตนอกเรื่องนิดหนึ่งนะคะคือเมื่อตอนที่เราจำเป็นที่จะต้องไปงานสังสรรค์แล้ว จารุณีเนี่ยค่ะก็
ดื่มแทน
ดื่มแทนดร.ยุ้ยนะคะเพราะ
ผู้กลัวแอลกอฮอล์
เขาเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ
ก่อนจะรู้ความดันโลหิตสูงนี่ไม่เคยกลัวแอลกอฮอล์เลยนะ
ค่ะ โอ้โหแต่พี่
ยันสว่างเลย แต่ว่าพอเป็นแล้วเนี่ย
<laughs> พอรู้แล้วไม่เอาแล้วนะคะเราต้องรักตัวเองนะคะเราต้องรักตัวเองค่ะทีนี้พอเราดื่มแทนเขาเนี่ยค่ะแรกๆเราก็ลืมค่ะลืมว่าเรามีตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยเราลืมพอเราดื่มไปไม่กี่แก้วเราก็เมาค่ะเมาหัวทิ่มเลยนะคะแต่โชคดีที่ไม่ได้ขับรถเองแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเรารู้ปุ๊บก่อนที่จะดื่มไม่ว่าจะไวน์หรืออะไรที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ
ต้องสวดมนต์ค่ะ
เราก็จะดื่มตัวนี้เข้าไปก่อนค่ะหนึ่งซองเนี่ยมันเป็นซองอย่างเงี้ยค่ะพกสะดวกพกสบายนะคะ แล้วก็ให้ประโยชน์สูงมากๆเลยค่ะคือเมื่อเราดื่มแล้วเนี่ย เราเอาอันนี้ชงน้ำดื่มปรากฏว่าดื่มไม่เมาค่ะไม่เมาไม่แห้งตอนตื่นขึ้นมาไปทำงานได้สบายก็เลยมีที่พึ่งละค่ะตัวนี้ค่ะสำหรับคนที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้กับงานปาร์ตี้แล้วจำเป็นต้องดื่มนะคะ ค่ะทีนี้ส่วน ในเรื่องของ ตัวอื่นๆล่ะคะดร.คะ
ค่ะยุ้ยขอเล่าเรื่องตัวหนึ่งที่
ค่ะ
ไทยทำไม่มีขาย Top News ก็ไม่มีขายอยู่ขอให้ไปซื้อร้านยานะคะเป็นงานวิจัยใหม่แต่ว่ายุ้ยใช้เยอะในคนไข้ก็คือโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือว่าโซดามินที่เรารู้จักกันดีอะค่ะ คุณผู้ฟังจดเลยค่ะกินวันละ600มิลลิกรัม บางทีเขาตอกเม็ด300อะ
อืม
300มิลลิกรัมก็กินแค่2เม็ดเนาะ
อืมค่ะ
วันละ600มิลลิกรัมลดการเสื่อมของไตค่ะลดค่าครีเอตินีนก็คือของเสียที่ขับออกจากไตจากงานวิจัย และสามารถทำให้ฟื้นไตที่เสื่อมแล้วซึ่งมันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวมากลดภาวะความเป็นกรดของเลือดได้ด้วยและการดื่มไวน์แดงวันละ1แก้วค่ะมีงานวิจัยลดโอกาสการเกิดไตเสื่อมเรื้อรังลง 37% และลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดในผู้ป่วยโรคไตลง 29% ค่ะอันนี้ไม่ได้โฆษณาแอลกอฮอล์อันนี้กำลังเล่าให้ฟังว่ามีงานวิจัยใหม่ๆแบบนี้แหละ
อืมค่ะแต่ก็เป็นประโยชน์มากค่ะแล้วเราก็ควรดูแลตัวเองจริงๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของไตค่ะอย่าเป็นเลยค่ะเป็นแล้วทุกข์กันทั้งครอบครัวเลยนะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ
หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเรื่องราวที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะคะก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยค่ะที่ Line @TopShopping ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับในช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้ววาเลนไทน์นี่นะคะทุกออเดอร์วันนี้เราแถมค่ะตัว Orisol 10 ค่ะคือ CoQ10 ผสมน้ำมันรำข้าวบำรุงหัวใจให้พลังงานกับหัวใจขนาด 10 แคปซูล ในซองเนี่ยนะคะทุกออเดอร์เลยค่ะแล้ววันนี้เวลาหมดแล้วค่ะเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 17:30 น.แบบนี้ที่ JKN 18 Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปขอให้มีความสุขและแข็งแรงทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top